ท่านไม่ได้ และอันข้อที่สาม ข้อที่สาม มีคนจำนวนมาก สร้างบอกว่าสร้างทานทำไม สร้างแล้วได้อะไร พระก็เป็นแค่อย่างนั้นอย่างนั้น คำว่าองค์นี้ ก็มีบางสิ่งบางอย่าง เงื่อนงำแบบไม่ถูกเปิดเผย เฉลยแล้วก็ว่าไม่ดี เฉลยออกมาแล้วก็ว่าไม่ดี พอเห็นคนสร้างทาน วัดวาอารามให้หลังใหญ่ ต่างก็มีคำอธิบาย ทำให้กุศลมันป่นปี้ ชักแม่น้ำทั้งห้า ว่าภิสงฆ์เหล่านี้ ไอ้ที่เขาได้ดี เพราะเขาเห็นแก่เงินและทอง ไอ้ที่เขามาบวชนั่นนะเพราะเงินเพราะทองนะเนี่ยไอ้ที่ว่าเขาอยู่ได้เนี่ยเพราะเงินเพราะทองนะเนี่ย คำพูดคำจา ออกมาเป็นสาระ ฟ้าดินรับรู้ รับถึงความวิบัติให้ คำว่าภิกษุสงฆ์ ใช่ว่าคนอื่นไกลก็ลูกหลานท่านทั้งหลายใหญ่ไม่ ใหญ่ไม่เลี้ยงดู ก็ลูกหลานท่านทั้งหลาย ใหญ่ไม่เลี้ยงดู อันคำว่าสังขาร ถึงมันจะหิวไปบ้าง แต่ถ้าอิ่มแล้วมันก็สาง ก็ปฏิบัติธรรมกันได้ แต่คำว่าพุทธศาสนา ถ้าจะไปพึ่งบุคคลผู้มีปัญญาอันยิ่งใหญ่ สมบัติมากมาย คล้องคอ กันทุกคน วันนี้รู้ธรรมะ แต่ข้อก็แต่ก็ใช่ว่าจะละออก มีแม่คร่ำแม่ออก ตาเราห้อยให้ลุ่มหลง เออ แม่คร่ำแม่ออกทำตาเราห้อยให้ลุ่มหลง อ่า ต่อให้ศึกษาคำสอน ทะลุถึงพระทศพล ใช่ว่าจะครอบครองมรรคผล เป็นเพียงแค่ เป็นเพียงแค่ สนทนาธรรม เป็นเพียงแค่ เครื่องสนทนาธรรม เราเทพเทวา อยู่บนสวงสวรรค์ ต่างก็อุทาน เปรยมาอย่างนี้ โอ้ย ทำไมหนอ ถึงไม่ออกบวชบำเพ็ญสักที สมบัติก็มากมี ใช่ว่า ใช่ว่า ไม่เคยได้ครอบครอง ใช่ว่าไม่เคยได้ครอบครอง พอมาถามจริงๆ ก็อิดอิดออดออด พูดคำคำคูคู ไม่เป็นเรือไม่เป็นพาย ท่านจะให้ผมออกบำเพ็ญ ตอนนี้คงไปไม่ได้ เพราะว่าคนข้างกาย เขายังไม่ตายพลัดกัน อ้าวต้องคอยเมียตายพลัดกัน <laughs> ผมจะไปได้ยังไงมันต้องให้เมียตายก่อน <laughs> ถึงผมจะไปได้ไอ้เมียก็บอกว่าต้องให้ผัวตายก่อนมันถึงจะไปได้ ต้องให้เมียตายก่อนต้องให้ผัวตายก่อนถึงฉันจะออกบวชเออ อืม คำว่าวิบากกรรม อยู่ในใจของมนุษย์ เขายื้อเขายุด
True.
ใช่ว่าจะล่มสลายได้
อืม
เพราะคำว่า